ชัดเลยชัดเลย
ยังไม่เห็นเลยเนี่ย Ghost Rider เหรอ
ไรเดอร์นะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ก้อนเมฆบานเลย
เรื่องเมฆสิบินอยู่บนฟ้า ก็ไรเดอร์บินอยู่บนฟ้า
รถมันจอดอยู่
มา
งานนี้
มา มึงมา ไอ้บอยไอ้บอย
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
หยุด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  หยุดหยุด
ชัดเลยชัดเลย
ยังไม่เห็นเลยเนี่ย Ghost Rider เหรอ
ไรเดอร์นะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ก้อนเมฆบานเลย
เรื่องเมฆสิบินอยู่บนฟ้า ก็ไรเดอร์บินอยู่บนฟ้า
รถมันจอดอยู่
มา
งานนี้
มา มึงมา ไอ้บอยไอ้บอย
ออฟเฮ้ยออฟกลับมาแล้ว
มันตายแล้วพี่ราชาแฮกเกอร์ตายแล้ว
เฮ้ยราชาแฮกเกอร์ตายแล้วเย้ บานเลย
เรื่องเมฆสิบินอยู่บนฟ้า ก็ไรเดอร์บินอยู่บนฟ้า
รถ
เช็ดมา